ครับสวัสดีครับ ท่านผู้รับชมนะครับหรือว่าผู้ติดตามนะครับ ที่ให้กำลังใจที่ผ่านมานะครับในช่อง YouTube นะครับแล้วแต่นนท์ Channel นะครับ ครับในปัจจุบันนะครับผมก็ถ่ายงานสาธารณะนะครับนำเสนอความรู้สาระบันเทิงการท่องเที่ยว ไม่เช่นเช่นวัด แหล่งท่องเที่ยวธรรมชาติประเพณีท้องถิ่นนะครับหรือชมทุ่งนาไร่ควายนะครับ ชมควายชมแพะสุนัขเลี้ยงสัตว์ต่างๆหรือว่ากิจกรรมของเด็กๆนะครับ รวมไปจนถึงการถ่ายทำที่ดินนะครับรถไถนาเครื่องจักรการเกษตรรถแบ็คโฮรถบรรทุกต่างๆนะครับ ก็จะขอตัดสินใจแยกช่องนะครับออกเป็นสองช่องนะครับ ก็มีนนท์พาเที่ยวฟาร์มเกษตรนะครับแล้วก็อีกช่องหนึ่งนะครับ รถแบ็คโฮหกล้อดำนะครับ อ่าก็อยากจะรบกวนนะครับผู้ติดตามนะครับ ฝากติดตาม สองช่องนี้นะครับเพื่อเป็นแยกหมวดหมู่นะครับ ก็คือนนท์พาเที่ยวฟาร์มเกษตรนะครับก็จะถ่ายทำเกี่ยวกับเรื่อง เกษตรนะครับแล้วก็ฟาร์มสัตว์นะครับเช่นควาย วัวแพะเป็นต้นนะครับ แล้วก็อีกช่องหนึ่งนะครับที่แยกออกมานะครับ รถแบ็คโฮหกล้อดำนะครับ ก็จะถ่ายเกี่ยวกับเครื่องจักร งานดินนะครับเป็นรถแมคโครขุดดินกับรถบรรทุกหกล้อสิบล้อเป็นต้นนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ ฝากให้กำลังใจกดไลค์นะครับแล้วก็กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ